สวัสดีครับ ผู้เรียนรายวิชา BUU MOOC ทุกท่าน สำหรับรายวิชานี้เป็นรายวิชาที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารสุขภาพเช่นเดิมครับ ในหัวข้อเคล็ดไม่ลับ Upskill นักสื่อสารสุขภาพ ซึ่งการสื่อสารสุขภาพที่จะมีประสิทธิผลสมบูรณ์นั้น มีความสัมพันธ์กับองค์ประกอบหลักของการสื่อสาร ซึ่งประกอบไปด้วย ผู้ส่งสาร สาร ช่องทางการสื่อสาร และผู้รับสารเป้าหมาย รวมถึงการเข้าใจแนวคิด หลักการและกระบวนการสื่อสารที่นำมาใช้ในการสื่อสารสุขภาพครับ ซึ่งหากทุกท่านสนใจเรียนรู้เบื้องต้น สามารถเข้าไปศึกษาได้ด้วยตนเองในบทเรียน BUU MOOC ในเรื่องของการสื่อสารสุขภาพ แบบจำลองและทฤษฎีที่เกี่ยวข้องดังต่อไปนี้นะครับ สำหรับบทเรียนนี้เป็นการศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเองประมาณ สาม ชั่วโมงครับ ซึ่งมีบทเรียนที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาทักษะในการสื่อสารสำหรับผู้ที่ทำหน้าที่ในการสื่อสารสุขภาพ ซึ่งเป็นบทบาทที่สำคัญมากนะครับสำหรับนักสาธารณสุขที่มีหน้าที่ในการพัฒนาสุขภาพของประชาชนครับ ในบทเรียนจะประกอบไปด้วย บทที่หนึ่ง การพัฒนาทักษะในการวิเคราะห์ผู้รับสารเพื่อการสื่อสารสุขภาพ บทที่สอง เป็นการพัฒนาบุคลิกภาพสำหรับนักสื่อสารสุขภาพ และบทที่สาม เป็นเรื่องของการพัฒนาทักษะการพูดสำหรับนักสื่อสารสุขภาพครับ ทั้งสามบทเรียนจะเป็นการพัฒนาทักษะเฉพาะสำหรับนักสื่อสารสุขภาพ เพื่อที่จะสามารถทำหน้าที่ในการสื่อสารข้อมูล องค์ความรู้ไปถึงประชาชนผู้รับสารเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ เมื่อทุกท่านเรียนรู้ด้วยตนเองจบครบทุกบทแล้วนะครับ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดในแต่ละบทเรียนด้วยนะครับ และเมื่อทำคะแนนร้อยละเจ็ดสิบขึ้นไป ทุกท่านจะได้รับใบประกาศนียบัตรด้วยครับ สำหรับเคล็ดไม่ลับ Upskill นักสื่อสารสุขภาพในบทเรียนนี้ หวังว่าทุกท่านจะได้รับการเรียนรู้ และมีแนวทางในการพัฒนาทักษะการสื่อสารสุขภาพ เพื่อนำไปปรับใช้ในการทำงาน การเรียนเพื่อประโยชน์สูงสุดในการนำไปพัฒนาสุขภาพของประชาชนนะครับ สวัสดีครับ